สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แปดร้อย ล้านตัดขาดณวัฒน์รวยติดอันดับโลก พร้อมตัดขาดณวัฒน์ขุมทรัพย์ แอนจักรพงษ์ แปดร้อย ล้าน กว้านซื้อเวทีระดับโลก กลับถูกนางงามคู่แข่งไม่ไว้หน้า เป็นข่าวฮือฮาวงการนางงามไม่น้อยครับ หลังจากที่สตรีข้ามเพศหมื่นล้านอย่างแอนจักรพงษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการบริษัท เจ เค เอ็น Global Media จำกัดมหาชน หรือ เจ เค เอ็น ที่เป็นคนไทยคนแรก ที่เป็นเจ้าของ Miss Universe หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Miss Universe Organization หรือ เอ็ม ยู โอ ถือเป็นองค์กรระดับโลกที่มีมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปี และเป็นที่รู้จักของผู้คนที่ติดตามรับชม และมีการจัดการประกวดนางงามจักรวาลมามากกว่า ห้าร้อย ล้านคนทั่วโลก และมีประเทศต่างๆ ซื้อลิขสิทธิ์การจัดการประกวดนางงามจักรวาลมากกว่า เก้าสิบสี่ ประเทศด้วยกัน และจากข่าวนี้ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าแอนจักรพงษ์คือใคร ทำไมถึงรวยมาก ซึ่งถึงขั้นซื้อกิจการของ Miss Universe ถึง แปดร้อย ล้าน โดยข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ระบุว่า เจ เค เอ็น นั้นจดทะเบียนก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองห้าห้าหก เป็นกลุ่มบริษัทที่ประกอบธุรกิจให้บริการและจำหน่ายลิขสิทธิ์ คอนเทนต์ไทยและต่างประเทศ รวมไปถึงธุรกิจจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ และธุรกิจให้บริการเวลาเพื่อการโฆษณาและประชาสัมพันธ์สินค้า ทางสถานีโทรทัศน์ระบบดิจิทัล มีมูลค่าตลาดหลักทรัพย์ ตามตลาดที่ราคา สองพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท โดยในปี สองห้าหกสาม นั้น บริษัททำกำไรกว่า สี่ร้อย ล้าน และโกยรายได้มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เติบโตขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดอันดับเศรษฐีหุ้นอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ของประเทศไทย และถือเป็นสตรีข้ามเพศที่มีมูลค่าสินทรัพย์มากที่สุดในประเทศไทยและเอเชีย และเป็นอันดับสามของโลก และณวัฒน์นั้นได้เปิดใจปมดราม่ากับแอนจักรพงษ์ในฐานะที่เป็นพันธมิตร เพื่อนที่รู้จักกันมาเป็นเวลา สิบห้า ปี ตลอดจนในฐานะลูกค้า ลั่นขอตัดขาดณวัฒน์ เปิดใจปมดราม่าแอนจักรพงษ์ในฐานะเป็นพันธมิตรและเพื่อนที่รู้จักกันมา สิบห้า ปี ตลอดจนฐานะลูกค้าลั่นขอตัดขาดด้วยเหตุผลทั้งหมด จึงทำให้สถานะของแอนซึ่งเป็นลูกค้าของตนนั้นถูกตัดขาดไปจนถึงปัจจุบัน และจากการตัดสินใจของคุณณวัฒน์ทั้งหมด เพราะตัวเองนั้นไม่อยากร่วมงานกับลูกค้าที่จ่ายเงินช้าตามที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ดังนั้นหากอีกฝ่ายจะโพสต์เพื่อทวงบุญคุณกัน ก็มองว่าไม่ควรจะพูดด้วยซ้ำ เพราะจริงๆแล้วทั้งหมดคือการทำสัญญาที่ต่างฝ่ายต่างได้รับผลประโยชน์ตอบแทนด้วยกันทั้งสิ้น ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ